สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะแล้วกลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกหนึ่งครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเซตเสือ 5 กัน เซตพุ่งนั่นเอง สุดเท่ผมบอกเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ผมยืม ID มาจากคุณ JJMSS เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะเป็น ID เอ้ย ID ของคุณ JJMSS อีกหลายๆคลิปเลย โอเคเราจะมาเริ่มรีวิวเสือพุ่งกันเลยนะ เริ่มแรกก็จะมาดูกันก่อนว่า option เขาคืออะไรนะครับ อันนี้เป็นเสือพุ่งบวก8นะ มันจะมาจากการที่เราไปแข่งอะงานที่ ที่จัดขึ้นอะที่สามารถไปได้อะเขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรตั้งบูธเงี้ยเหรออะไรประมาณนั้นอะแล้วก็แข่งกันแล้วก็ชนะก็ได้เซตนี้มานะฮะ ตอนแรกราคาขายกันเป็นแสนเลยนะฮะ ตอนนี้เหลือ20,000 40,000นะมันน่าจะประมาณนี้ โอเค ชื่อเซตมันชื่ออะไร วูเบฟอ่ะ Warrior ก็เท่ดี โอเค เราจะมาลองดูรีวิวทีละชิ้น อ๋อ เราลืมบอก option เลย option ของเซตนี้ เราจะต้องถอดลายออกให้หมดก่อน จะได้เห็นทุกอย่างชัดๆ มีเสียงหมาเห่าด้วยนะฮะแถวบ้าน ห้องแห้ง ห้องแห้ง แต่คงไม่ได้เข้าไมค์หรอกมั้ง โอเค เริ่มเลย เขาใส่สีเคลือบชมพูด้วยปะเนี่ย อ๋อ สีน้ำเงินนะทำไมมันถึงดูน่ารักจัง โอเค เราจะลองเริ่มใส่กันดูนะฮะ เริ่มจากสิ่งที่เห็นง่ายที่สุดเลยอย่างติดหลังคา เฮ้ย ตรงเดียวเลย เท่ไหม Return อ่านถูกไหมวะ มองเห็นไม่ค่อยชัดอะเป็นเสือใช่ไหมมันคือเสือใช่ไหมเหมือนหมาป่ามากกว่าเลย ชึบ เออ มันคือหมาป่าเนี่ยวูฟเนี่ย หมาป่าพุ่ง แต่คนเขาติดเรียกเสือพุ่งกันไปนะตั้งแต่เซิร์ฟเก่า โอเค ก็ล้อ ล้อมันเป็นกระดูกหมาเงี้ยเหรอ แล้วก็มีหัวหมาป่าอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นจานเบรกสีน้ำเงิน แล้วก็ข้างในเป็นสีทองใช่ไหมนะ เออ เท่ดี เท่ดี ต่อไปก็เป็นป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนมันดันมีคำว่า stop ป่ะดูสิ แต่ก่อนมันมีไหม แต่ก่อนมันจะไม่มีนะป้ายทะเบียนเนี่ยคำว่า stop เนี่ย มันจะต้องเป็นรูปหมาอย่างเดียวไปเลย ต่อไปก็ฟิล์มนะฮะ ฟิล์มนี้คือใส่สีหรือเปล่า ฟิล์มน่าจะห้ามใส่สีใช่ไหม ใช่ ฟิล์มห้ามใส่สี แล้วฟิล์มก็เป็นแบบอักษรภาษาจีนหนึ่งตัว ข้างหลังเป็นลายหมาป่า ก็เฉยๆนะสำหรับฟิล์ม โอเค ต่อไปก็ลาย นี่คือลาย เป็นหมาป่า สามข้างเป็นหมาป่าแบบลายไฟอะไรเงี้ยใส่สีได้ปะ ใส่สีได้สามารถแต่งสีได้นะฮะสำหรับลาย แล้วพอเราใส่ครบเซตก็จะมีเสือเอ้ยมีหมาป่าพุ่งออกมา แต่จริงใช้คำว่าเสือพุ่งมันก็ดูเท่กว่าจริงๆนะที่จะใช้คำว่าหมาป่า เป็นไง เป็นไง เท่ใช่ไหม โอ้โหเท่โคตร ไปเราจะลองไปวิ่งกันสักรอบหนึ่งนะฮะสำหรับหมาป่าพุ่ง แบรี่แล้วกัน ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แต่อยากวิ่งนะฮะ โอเค let's go เราจะวิ่งเราจะลองเล่นดู เราจะวิ่งในอากาศท้องฟ้าสว่างแล้วกันนะเพราะว่าท้องฟ้ามืดผมมองไม่ค่อยเห็นรถนะฮะ เราจะรีวิวหลายคันเลยนะฮะเราจะลงประมาณ 2-3 วันคลิปหนึ่งนะ ปั๊บเหลืออยู่9นาทีโอเคทันอยู่ เอาผมมาผิดถนนผิดเลนนะเนี่ย ถ้าผมว้าไปฝั่งโน้นนะแป๊บเดียวถึงแล้ว โอ้แล้วรถเร็วมาก378 379ครับเพลินอ่ะนี่ถ้าวิ่งไม่ผ่านนี่ผมโทษอะไรไม่ได้แล้วผมโทษฝีมืออันตอกต่อยของผมเอง แต่ฝีมือผมก็ตอกต่อยจริงนะฮะผมไม่ค่อยได้เล่นเลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ยังดูผมอยู่ ก็จะมีอะไรรีวิวมาเรื่อยๆนะฮะมั่วตัวแต่ยืมไอดีชาวบ้านนะ ผมคงไม่ได้เติมละ เพิ่มไปลุย แบรี่หนึ่งรอบสำหรับเซตเสือ5โอ้ยชนไปก่อนหนึ่งที โอเค ชวับชวับ ชวับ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  เฮ้ยเฮ้ยมีแนวโน้มว่าจะผ่านอยู่ ขับดีนะขับดีนะทำเป็นเล่นไป เฉียวง่ายจุง รู้สึกเฉียวง่ายจัง ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย รู้สึกแบบ รู้สึกผิวอะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีเสือพุ่งอยู่หน้ารถไงก็เลยผิวไง ฟุบโอเค จริงจริงจริง แหลกนิดๆด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยขอรถหน่อยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โห ES นี่ มันจะบังคับง่ายหรือยากออกตัวอุ๊ยเกือบไม่เกือบกูชน นึกว่าเกือบ โหไม่ได้วิ่งนาน ไม่ได้วิ่งนานแต่ก็ได้อยู่ รถมันแรงซะขนาดนี้ เฮ้ย ชนเชย เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้อยู่แปลว่าได้อยู่ โอเค โอเคโอเคเอ้ยจุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ โอเค ไม่พอใจมันน้อยโคตร พอใจน้อยโคตรเราจะเข้าซอยนั้นดีไหม เราจะไปถึงซอยนั้นหรือเปล่าด้วย เราแทบจะไม่ค่อยได้เฉี่ยวรถเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รถเพียบแต่กูได้มาติดเดียว โอ้ยโอ้ยมีคนทักมา ต้องไปบอกเขาว่าเรายืมไอดีมา เอาวะ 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 หลอดเขียวได้นะหลอดเขียวได้นะ หลอดเขียวได้นะเฮ้ยได้อยู่หลอดเหลือง เอ้ยอย่าเวียงดิเฮ้ยเฮียรถควบคุมไม่อยู่ มันเกิดอะไรอย่างงี้ขึ้นได้ด้วยเหรอ สุดยอด 18,000 จะพอไหม ถ้าไม่พอจะทำยังไง โอเค ว่าโอกาสผ่านสูงอยู่ถ้าผมเล่นดีกว่านี้นิดนึง โอเค เฉียวเฉียว 9,000 พอใจเท่านั้น โอ้โหอย่างน้อยตรงนี้ก็มีรถไปปกติไม่ค่อยมีเลยเซิร์ฟ12เนี่ย ตรงไปตรงไป โอเคสวยงาม สวยงาม สวยงาม สวยงามสวยงาม สวยสวยสวย ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ แป๊บนึงนะคนที่ทักมาขอโทษด้วย มันกำลังเมามัน จะไปตอบว่าเราไม่ใช่ JJMSS เราเป็นช้าง พนาหมดมานาหมดมานาหมด เฮ้ยโอ้โหโคตรมันเลยโอกาสผ่านสูงมาก ชืบ ชืบ สวย 5,000 5,000 พอใจยังไงดี 5,000 พอใจ ยังไงดียังไงดียังไงดี ไม่ผ่านแล้ว ไม่ผ่านครับ เราก็จะไม่มีการแก้มืออะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคผมตอบเขาก่อนว่า ผมไม่ใช่พี่เจมส์ครับ ผมยืม ID มารีวิว โอเคฮะสำหรับเสือพุ่งนะฮะ ไม่ผ่านนะครับผมตามสไตล์ของผมเอง ผมเล่นได้ประมาณนี้นะฮะตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆนะที่จะมาทุก2วันนะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกคลิปต่อไปจะเป็นพวกรีวิวรถนะฮะรถใหม่ๆ spoil ไว้ก่อนเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้ไปละ bye ฮะ